ก็เธอน่ะมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งภายในใจฉันต้องรักเธอแล้วกี่ครั้ง ก็เธอนั้นคือทุกอย่างคนที่ฟ้าได้มอบให้โปรดจง มั่นใจ เธอคือทำนองแห่งความรักทำให้ฉันเป็นคนที่อ่อนไหว ทำให้ฉันได้ทุกสิ่ง เธอคือรักที่ยิ่งใหญ่ จะมีเพียงเรา แค่เราสอง จับมือฉันไว้ ด้วยรักที่มันสวยงามแค่เธอเท่านั้นก็พอ จะรักเธอจนนิรันดร์
พาฝันพาฝัน ลองชุดนี้หน่อย น่ารักอ่ะเหมาะกับแกดี ลองลุกเลย หวานหวานสวยๆชอบไหมอ่ะ ดูดิไม่สั้นมากด้วยน่ารักอ่ะ ลองดิ เนี่ย
ไม่ไม่ไม่แก ฉันว่าชุดเนี้ยดีกว่า เท่ดูเป็นสาวมั่น
ไม่จ้ะหลบไปนี่พาฝันมานี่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  นี่ฉันชอบชุดนี้ สวยสุดเลย พวกแกว่าปะ
ไม่ ฉันชอบชุดนี้มากกว่า เท่กว่าตั้งเยอะ
ดูชุดนี้ดิน่ารักออกเนาะ
ฉันชอบชุดนี้สวยสุดแล้ว
ชุดนี้พาฝัน
ชุดนี้
พาฝันแกเลือกเลยว่าแกจะใส่ของใคร ของฉัน
ชุดนี้ก็ได้
อ่ะ ไปเปลี่ยนเลย
โอเค สวยแล้วไปได้
พวกเราอยากเห็นแกมีความสุขสักทีนะพาฝัน
ใช่แก สู้ๆนะเว้ย
โอ้ยไปกันได้แล้วมัวแต่อวยพรกันอยู่นั่นแหละ ไป
ไป
แกพาฉันมาทำอะไรเนี่ย
แกจะบ่นอะไรนักหนาวะ
น่าสนุกออก จะได้ไม่เบื่อ ไม่เศร้าด้วย
น่าเบื่อมาก
ลองคุยดูก่อน
นี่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  คนนู้นไงพี่มาวินอ่ะ เห็นป่ะ
คนนั้นน่ะเหรอ
คนที่ใส่รองเท้าสีแดงอ่ะ ฉันว่าน่าจะรอแกอยู่นะ
ใช่ ไอหมอนั่นแหละแก แก รวย ลุย โลโลโล
ไป
พี่มาวินหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ว่าน้องอืม
พาฝันค่ะ
น้องพาฝัน ชื่อน่ารักมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่น้องพาฝันหิวหรือยังครับ
ยังไม่ค่อยอยากกินของหนักอะค่ะ
อืมงั้นถ้าไม่อยากกินของหนัก พี่มีร้านอาหารของหวานแนะนำนะ อยู่ฝั่งนู้นไปกันไหม
เฮ้ย มันเป็นคนยังไงกันแน่วะ
ไม่รู้อ่ะ
ไว้ใจได้ปะเหอะ
ค่ะ
ไปกันครับ
เฮ้ยไปแล้ว
อะไรเออเออเออไป
เร็ว
มาแล้วจ้า
ขอบคุณนะคะพี่มาวิน น่าทานมากๆเลยค่ะ
อุ้ย น่ากินจังอ่ะ
เฮ้ย นี่หิวอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเหตุการณ์มันจะเป็นไง โอ้
เนี่ย ท้องร้องขนาดเนี้ยยังบอกไม่หิวอีก
เอา ตั้งแต่เช้าแล้วไหมอะตามตลอดเลยยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
ทำมาเป็นแหม ไม่ต้องเลย
นู่นนู่นดูนู่นไป
หิวก็บอกหิว
วันนี้สั่งเต็มที่เลยนะพี่เลี้ยงเอง
เต็มที่เลยเหรอคะ
ครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้ พี่มาวินคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ครับ ได้ครับ
หิวกันไหมหิวกันไหม ไปกินขนมกันปะ ไปปะไปปะ
กินหนม
เออดิกินขนม
อ๋อ ไปดิ เออ
พี่มาวินคะพอดีว่าไปเจอเพื่อนอยู่หน้าห้องน้ำอะค่ะ จะขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับเชิญตามสบายเลยครับ
ค่ะ
นั่งก่อนเลย
นั่ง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 
น่ากินนะเนี่ย
ครับผม
กิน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 เลย
ชิมกัน
เฮ้ยเออน่ากินจริงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไหนไหนมานี่มานี่มานี่อ่ะเขาเขาตักให้อ่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อร่อยไหม เฮ้ยอย่างนี้ต้องไม่พลาดป้อนหน่อยดีป้อนหน่อยดี
ไม่ต้องเลยกินเองเลย
เดี๋ยวนี้
อร่อยนะ
อืมคือดีเลยดีมากอร่อยมาก
ขอบคุณนะคะพี่มาวิน
อืมน้ำก็น่ากินกินน้ำหน่อยนะ
ครับ
อันหิวหิว
หิว
เอาไหมสักหน่อยไหม
ตามสบายเลยครับตามสบายเลยครับ
สักหน่อยนะ ตามสบายเลยฮะ
ครับ
ครับ
เต็มที่นะครับเต็มที่
อย่างนี้ หนูขอสั่งเพิ่มได้ไหมอะคะ รู้สึกว่าเท่านี้น่าจะยังไม่อิ่มนะใช่ปะ
ใช่พี่แค่นี้มันไม่ได้ครึ่งกระเพาะผมเลยนะ
งั้นเอางี้นะ ไหนๆก็มาแล้ววันนี้เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองสั่งได้เต็มที่เลยตามสบายเลยนะ
หอม ได้เลยพี่ พี่นี่ใจดีจริงๆเลย
ตามสบายเลย
พี่เป็นคนที่ใจใจผมชอบมากเลยอ่ะนี่ถ้าเกิดเป็นคนดีเป็นคนใจดีขนาดนี้เพื่อนผมรักตายเลยพี่
โอ้
ตามสบายเลยเนาะสั่งเลยสั่งหมดเลย
ผมไปเอาเมนูนะ
เอาเลยเอาเลย
ต้องอย่างนี้สิแก
เฮ้ยเออน่ากินมากหลายอย่างอร่อยด้วย
สั่งได้เต็มที่เลยนะแกพี่มาวินเขารวย
โอ้ yes sir yeah thank you thank you
สบายครับตามสบาย
วันนี้นอนน้อยอะรู้สึกอยากกินชา
รวยเว้ยรวย ชานี่นี่นี่
อะไรนะ
มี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 
นี่ไทยชาบิงซู
อ๋อเออมีบิงซูชา
เนี่ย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 แต่ว่า
เออ เดี๋ยวดิ เอางี้พวกเธอสั่งน้ำ เดี๋ยวเราสั่งบิงซูเอง
รสเดียวไม่พอนะ
ก็จะสั่งทุกอย่างนี่แหละเอามาชิมชิมมันน่าจะ
โอเค
เออเอาอย่างนี้เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งไหม
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อ่าความเป็นความคิดที่ดี
ได้ได้
เออ
เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
แล้วน้ำอ่ะ
ก่อนนะ
เอามาสักสามสี่แก้วไหมจะได้ชิมชิมกัน
น้ำ
พอเหรอ
ไม่เอาจริงเอามาหมดเลยเหมือนกันแล้วก็มาชิมชิมทีละนิดทีละนิดทีละนิด
อืมไม่
เออไม่
นะ
เป็นไรเนาะ
เป็นไรหรอกพี่เขารวยอยู่
พี่เขา
พี่เขา
แล้ว
รวย
รวยพี่เขารวยพี่เขารวยขอจับมือทีฮะรู้จับมือกับคนรวยด้วย
เออ เอานี่ด้วย
อืมเอา
นี่นี่
อันนี้สองแก้วชอบชอบอันนี้อันนี้นะ
อันนี้ขอสองสองจานเลยได้ปะ
เนาะ ชอบมันนี้เหรอ
ใช่
เบิ้ลเลยเหรอ
ได้
อันนี้ด้วยอันนี้
เอาได้ได้ได้ โห น่ากินมากเลยนี่สมกับที่รอมานานมาก
อืม
อืมน่าจะโชคดีเนี่ยที่เจอแกนะห้องน้ำไม่งั้นไม่ได้มาเนี่ย
เอออร่อยวะ
นี่กินไปสองรอบแล้วยังไม่อิ่มเลยอ่ะเอาอีกเซตปะ
อืม เดี๋ยวเอาเอามาใหม่เดี๋ยวเอาแบบ
เอา
อืม
อืม
โอ้ดีมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทนทนก่อนทนก่อนทน
อืม เอ้าอันนี้ยก
หมดแก้วกันไป
อันนี้ยกไงอ่ะชนก่อน โอ
อันนี้ก็อร่อยเหมือน้กันอันนี้ก็ดี
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังนี้หน่อยฟังนี้หน่อย
เอามาให้หน่อยดิไม่ได้เลย
ไม่ให้
อืมอยากกินอ่ะ
ใจร้ายจังอ่ะ
ไม่เอา ดีมากเลยเนี่ย นี่คืออร่อยมาก
โอเคโอเค
บอกว่าอ่ะคนละคำคนละคำ ให้ป้อนไหมให้ป้อนไหม
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
กินน้อยไปอ่ะตักเยอะดิ
เดี๋ยวฟาฝันเสียใจเนี่ยเขานั่งไกลกันป้อนป้อนเขาหน่อยดิ
ไม่กินหรอ
กินไหมคะ
กินไหม
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยกินหน่อยเฮ้ยเอาสักหน่อยมามามาป้อนให้เอาเอาตั้งใจกินหน่อยสิอาปากอาปากดีๆเออนี่เดี๋ยวเปลี่ยนช้อนก่อนดีกว่า
เพื่อนอ่ะ
ดีมากเลยอร่อยเนาะอร่อยนะพี่เนาะดีนะดีดี เอาเอาอะไรมาพี่
อืม
ไม่ได้พี่ไม่กินเลยอ่ะพี่
ไม่แบ่งความฝันเลย
พี่ไม่กินอะไรเลยเนี่ยสักคำน่ะเออ
เออไม่แบ่งเลยอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
นั่นแหละกินเข้าไปกินเข้าไป
เอามาเอามาเอามา
เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้แต่
ตรงนี้แหละ
อืม
กินอะไรก็ตักกินได้เลยนะอร่อยอร่อยอร่อย
ได้ครับ ได้ครับ
เฮ้ยขอขอเปลี่ยนช้อนแล้วกัน
หืม
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
ฟังไหมอ่ะ
ลาวา
อะไรนะ
ลาวา
ลาวา
เอามาไง
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อืมอืม
ตักสิตักสิ อืม นี่ยังไม่ยังไม่หมดเลยเนี่ย
นี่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 อืม
เอาอะไรเอาอะไร
อยากกินอ่ะอันนี้
มันใช้มือไปเลยนี่เขาแหมกลัวอะไรก็ไม่รู้อ้าปากสิอ้าปากไปอ้าปากเออ อร่อยไหม
ห้องงอ่ะ
อร่อยเนาะ น้ำ น้ำไหมพี่ ไม่เอาไหมเอาไหมเอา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 เลยนะอ่ะชนหน่อยชนน้ำเปล่าอ่า
อืม ลองนี้บ้างดีกว่า
อืม
อันนี้น่าจะคล้ายๆกันปะ
ไม่นะ
ไม่อร่อยอ่ะอืม
อร่อยเนาะ
ชอบกินน้ำเปล่าเหรอ
ครับ
ในรถผมมีนะเอาไหมเดี๋ยวไปเอาให้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยอร่อย
นี่หลังรถมีอยู่สี่ขวดอ่ะ
น้ำเปล่าเหรอ
เฮ้ยอันนี้อร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อยสุดอันนี้อร่อยสุดอันนี้อร่อยสุด
อิ่มมากพี่ คือดีมากเลยจริงๆนะขอบคุณพี่มากเลยพี่วันที่มาเลี้ยงผมเนี้ยผมว่าอิ่มปีหน้าเลยนะเนี่ย <laughs> ขอบใจมากเลยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเลี้ยงใหม่นะมาเลี้ยงใหม่นะพี่ดีมากเลยอ่ะอิ่มจริงอิ่มไหม
เอ๊ะ
ให้อิ่มกลับบ้านเลยไหมกลับบ้านได้แล้วอิ่มไม่ต้องกลับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะพี่นะผมหมดหน้าที่ผมแล้วผมมากินจนหมดแล้วเนี่ย ไปดิ
ไปดิค่ะ
อย่าพึ่งดี
ไปละเออ
อะไรของแกวะ
จะรีบไปไหนกันนะ
แกจะงงแงเอาอะไร แกก็อยู่กับพี่เขาไปก่อนเนี่ยพี่เขาเลี้ยงพี่เขารวยเห็นไหมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่เขาพาไปเลี้ยงที่อื่นสบายอีกนะ
เดี๋ยวก็ไปดูหนังช้อปปิ้งให้พวกฉันมาอยู่เป็นก้างขวางคอทำไม
เออ ใช่ ไม่งงแง
อยู่กันไปสองคนอะดีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเรากินอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเช็ดไม้เช็ดมือถูกไหมไม่งั้นอ่ะมันจะไม่สะอาดเวลาเราไปทำอะไรไม่สะอาดมันไม่ดี เหมือนพี่เนี่ยเขามีอะไรติดก็ไม่รู้เนี่ยอุ้ยไม่ได้ว่ะ
มันแห้งไปเปล่า
มันแห้งไปต้องต้องเอาเอาน้ำหาน้ำหาอะไรไหมพี่เขาหน่อย
นี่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  โอ้
พี่อุตส่าห์เลี้ยงเราเออชุ่มเลยคราวนี้แต่โทษนะครับพี่มันมีอะไรติดไม่รู้โทษนะฮะ
โอ้โห
เออหลบดิพี่มานี่มานี่มานี่อืม หล่อแล้วพี่หล่อเหมือนเดิมเลยตอนนี้
เหลือเหลือตรงคางนิดนึงตรงคางนิดนึง
ตรงใครนิดนึงเหรอ เออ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 นี่ออกแล้วออกแล้ว พี่หล่อมากอ่ะ พี่หล่อจริงพี่หล่อมากเลยไปกลับดีกว่า
โอเค
พิมพ์ละกลับบ้าน
โอเค
ไปแล้วนะพี่ไปแล้วนะ
ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย
น้องมาฝันครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูหนังกันไหม
ยังจะมีเงินไปดูหนังนะ
ฮะอะไรนะ
เปล่าค่ะพี่มาวินไปสิคะไป
งั้นเราไปนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
คุณ บังเอิญจัง มาดูหนังคนเดียวเหรอ ไหนๆก็เจอกันแล้วไปดูหนังกันนะ
คือ เราชอบหนังแอคชั่นอะ ส่วนน้ำผึ้งชอบหนังโรแมนติกไม่ใช่หรอ เราว่ามันคนละแนวกันนะ
ก็ วันนี้นะเพิ่งอยากดูหนังแอคชั่นนี่นะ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  นะ
คุณ มาดูหนังด้วยเหรอ
ครับ ไม่คิดว่าจะเจอพี่กับ พาฝันที่นี่
พาฝัน มาดูหนังกับใครเหรอ หล่อสุดด้วย จะไม่แนะนำกันหน่อยเหรอ
อ๋อนี่พี่มาวินรุ่นพี่ที่คณะน่ะ นั่นน้ำผึ้งค่ะแล้วก็คุณ
อ่าน้ำผึ้ง คุณว่าเราไปดูหนังกันดีกว่าไหม น้ำผึ้งชอบหนังโรแมนติกไม่ใช่หรอ เนาะ
ไปดูหนังกัน
พี่มาวินค่ะพาฝันไม่อยากดูหนังแล้วค่ะเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ได้สิจ๊ะ
มาค่ะ คุณ ดูหนังกัน
คือ เราไม่อยากดูแล้วอะขอโทษทีนะ
คุณ รอด้วยคุณ
เอ้าโอม มาทำอะไรตรงนี้ ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อ๋อยังครับเดี๋ยวพี่มารับครับ
เข้าไปรอข้างในสิ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่เอามารับแล้วครับ
โอเคจ้ะ
เฮ้ยงั้นมากินก๋วยเตี๋ยวหน่อยดิ
ไม่มีครับ
ไปไหน
เฮ้ย เด็กตัวแค่นี้เองคิดจะทำอะไรวะ
เฮ้ยยุ่งอะไรด้วยวะ
เฮ้ย จะรังแกเขาอะรังแกกูดีกว่า
แล้วเสือกอะไรวะ
เฮ้ยแน่ใจเหรอวะ
เออมึงปล่อยกู ตัวแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยใจเย็นดิวะ พ่อมึงตายใจร้อนแบบนี้แหละ
มึงยุ่งอะไรกับพ่อกูอะมึงปล่อย อุ้ย กูฝากไปก่อนนะ ถ้ากูแน่จริงอ่ะกูตายตั้งแต่กูสี่ขวบแล้ว
ขอบใจนายมากนะ เจ็บตรงไหนปะเนี่ย
เจ็บขานิดหน่อยพี่แต่ ไม่เป็นไรครับ
เอ้า นายนี่มัน เด็กที่ช่วยเขากล้าสอนน้องๆนี่
อ่า
พี่ชื่อกายนะ
ครับพี่กาย พี่กายนี่รู้จักพี่เข้ากล้าด้วยเหรอ
รู้จักดิ ไอ้เขากล้ากับพี่อ่ะเป็นเพื่อนกัน เนี่ยยังช่วยสอนน้องพี่ให้ด้วยเลย แถมยังเคยเล่าเรื่องราวให้พี่ฟังด้วยนะ
พี่เข้ากล้านะ เขาเล่าว่าอะไรพี่
เอาเป็นว่าถามมันเอาเองแล้วกัน แต่ไงก็ขอบใจนายมากนะวันนี้ อ่ะตัวเล็ก แล้วเจอกันไอ้น้อง
ครับ
หายไปไหนนะ หายไปไหนกันนะ
หิวอ่ะ
ไปหาอะไรกินไหม
อยากกินนะ
กินอะไร
อยากกินอะไร
งงไงทำไมเนี่ย
ก็หิวอ่ะ
กินอะไรกินร้านนู้นปะร้านนู้น
ร้านอะไรอีกอ่ะ
ปิ้งย่างไง
แล้วหนังอ่ะหิวด้วย
จะเอาอะไรเนี่ย จะกินจะกินเลยจะดูหนังก่อน
ด้วย กินแล้วไปดูหนัง
ได้งั้นกินแล้วก็กินร้านนู้นก่อนแล้วก็ไปดูหนัง
โอเค
เอาไหม
ได้
ไม่ต้อง
ได้
ของเข้าไปโรงหนังก็ซื้อแล้วก็เอาของไปเก็บไว้รถแล้วค่อยไปทีเดียว
โอ้ แล้วถ้าไม่ดูตอนนี้จะให้ไปดูตอนไหนบอก เอา เอา เฮ้ย เป็นอะไร
นั่นน่ะ พี่กวิน แฟนไอรินไม่ใช่หรอ มากับทัน ดูสนิทกันแปลกๆอะ
แค่ผู้ชายสองคนมาด้วยกัน คิดอะไรเนี่ย
ก็ดูยังไงมันก็แปลกๆอ่ะ
แปลกอะแปลกอะเธอ ไปเถอะไร้สาระเดี๋ยวอยากดูหนังแล้ว เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหมันทำไมมันคนแม่งมีเยอะแยะมากมายทำไมต้องมาเลือกไอ้นี่แล้ว วุ่นวายมากเลย
ที่รักวันนี้เขาจะได้กินข้าวไหมเนี่ย
ไม่รู้
ก็บอกให้รีบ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 
ล้อเล่น ล้อเล่น ก็เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินก็ได้
นี่อะไรอ่ะ
ฟิตเนสไงเล่นฟิตเนสไหมมันน่าเล่นอยู่นะ
ทำเป็นถามทำเป็นชี้ตัวเองเล่นฟิตเนสเหรอ
ทัน นี่พี่กวินกับทัน มาดูหนัง ด้วยกันเหรอคะ
เออเปล่านะพี่เพิ่งเจอกันอะ
เออใช่ เพิ่งเจอกันข้างล่างเมื่อกี้ งั้นเดี๋ยวมีธุระ ขอไปก่อนนะ
เอ้า
<laughs> พี่ก็มีธุระพี่ไปก่อนนะ
อะไรของเขา ทำตัวแปลกๆเรื่องเนี้ย ต้องถึงไอรินแน่ ใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่ก็มีธุระงั้นพี่ไปก่อนนะ
อย่าเพิ่งไป เป็นอะไรอ่ะ
ท่าน ท่าน ท่านเป็นอะไรอีกอ่ะ
เราเบื่อ ที่ต้องมาคบกันหลบๆซ่อนๆแบบเนี้ย
ท่านใจเย็นๆนะ ท่านฟังเขาหน่อย ของอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลานะ ท่านให้เวลาเขาหน่อยได้ไหม
โอเค เราจะพยายามแล้วกัน แต่
แป๊บนึงนะทัน ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ไอรินเหรอ เขามาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ เขาเจอพี่ทันด้วยนะ อ๋อ อืม เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเย็นนี้นะคะ แล้วเจอกันนะ
ไลน์หาใครคะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียว
อ๋อ พอดีเพื่อนส่งเรื่องตลกมาให้อ่านอะไม่มีอะไรหรอก
ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่รัก
อย่าแซวดิ ไปไกลเลยไป เชี่ยแล้วไง
ก็เธอน่ะมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งภายในใจฉันต้องรักเธอแล้วกี่ครั้ง ก็เธอนั้นคือทุกอย่างคนที่ฟ้าได้มอบให้โปรดจง มั่นใจ เธอคือทำนองแห่งความรักทำให้ฉันเป็นคนที่อ่อนไหว ทำให้ฉันได้ทุกสิ่ง เธอคือรักที่ยิ่งใหญ่ จะมีเพียงเรา แค่เราสอง จับมือฉันไว้ ด้วยรักที่มันสวยงามแค่เธอเท่านั้นก็พอ จะรักเธอจนนิรันดร์